กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ
สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ Dynamite วันที่ สาม พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เรื่องราวที่น่าสนใจใน Dynamite เนี่ยวันนี้ก็จะมีเรื่องราวของอดัมโคแล้วก็คริสเจริโก้นะครับวันแล้วก็วันนี้เนี่ยจะมี Trio Battle Royale ที่จะหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งแล้วก็การเจอกันแบบแท็กทีมของสี่เสาหลักในวันนี้นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันแต่ว่าก่อนอื่นขออนุญาตขายของสักหน่อยนะครับ
ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้นะครับจะมีมวยปล้ำไทยทุกคนซึ่งแขกรับเชิญในอีเวนต์นี้นะครับเป็นอดีตนักมวยปล้ำชื่อดังจาก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ทาจิรินั่นเองนะครับใครที่สนใจที่จะมาดูอีเวนต์มวยปล้ำไทยและพบเจอกับทาจิริตัวเป็นๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปจองบัตรได้นะครับ โดยตอนนี้นะครับบัตร ringside เนี่ยหมดแล้วนะครับทุกคนเหลือแค่บัตรโซนธรรมดานะครับ สี่ร้อย บาทซึ่งสามารถทักเข้าไปในเพจ Set Up Thailand Pro Wrestling หรือต่อไปทาง ไลน์ ภูมิมาเนียได้เลยนะครับ และสิทธิพิเศษสำหรับแฟนๆ TOPROPE นะครับถ้าติดต่อไปที่ ไลน์ ภูมิมาเนียแล้วเนี่ยแล้วส่งข้อความว่าพายหิวน่ารักที่สุดจะได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาบัตรทันทีนะครับ
วันนี้นะครับ Dynamite เนี่ยเริ่มมาด้วยคู่แรก Orange Cassidy Bandido Roderick Strong Adam Cole เจอกับ เจ เอ เอส นะครับ ตัวแมตช์โอเคนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรมากเท่าไหร่ทุกคนในช่วงแรกเนี่ยมีการแลกท่ากันนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็จบด้วยการนัวกันแปดคนรอบๆเวทีหลังจากนั้นนะครับตัวแมตช์ก็เป็นการกระทืบ Orange Cassidy ยาวๆเลยลากไปจนถึงช่วง spot จบแมตช์นะครับ คือมันเหมือนกับว่าด้วยความที่มันมีคนเยอะแล้วแมตช์มันก็ไม่ได้เป็นบิ๊กแมตช์อะไรแบบนั้นนะครับมันก็เลยกลายเป็นการยืนดูกันเกือบจะตลอดทั้งแมตช์ซะมากกว่านะครับมีการแลกท่ามีการแลก spot กันนิดๆหน่อยๆในช่วงท้ายเท่านั้นตอนจบเนี่ยอดัมโคใส่ The Boom กดนับสามเอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับอดัมโคเนี่ยไปไล่ต่อยคริสเจริโก ตัดภาพมาที่แจ็คแพรรี่กับดาร์บี้อาเลนนะครับถูกถามเรื่องแท็กทีมในวันนี้ แจ็คแพรรี่บอกว่าพวกเราสองคนเนี่ยมีอะไรคล้ายๆกันหลายอย่างพวกเรามาที่นี่ตั้งแต่วันแรกและทำทุกอย่างเพื่อช่วงเวลานี้พวกเราจะก้าวขึ้นมาเป็นคู่เอกใน Double or Nothing ดาร์บี้อาเลนบอกว่านี่แหละช่วงเวลานี้แหละฉันไม่สนว่าพวกเราทำมันมาได้ยังไงมันไม่สำคัญว่าใครจะเป็นผู้ท้าชิงแต่หนึ่งในพวกเราจะเป็นคนถือแชมป์ออกมา ตัดภาพมาที่ Blackpool Combat Club นะครับ ไบรอันเดนเนสันเนี่ยบอกว่า หลายๆคนบอกว่าพวกเราเป็นที่สุดของโลกใบนี้ แต่ฉันไม่เข้าใจว่าพวกนายไม่รู้ถึงความยอดเยี่ยมของพวกเราได้ยังไง ฉันคือนักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกใบนี้ และถ้าไม่ใช่ฉันก็จะเป็นคนในกลุ่มพวกนี้นี่แหละ แต่มีอย่างหนึ่งที่ฉันแน่ใจ คนพวกนี้เนี่ยจะก้าวข้ามฉันไป อย่างวิลเลอร์ยูตะจะเป็นนักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยมอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน นี่แหละคือสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างพวกเรากับ The Elite พวกเราต้องการผลักดันนักมวยปล้ำต้องการผลักดันให้ aew เป็นค่ายมวยปล้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่พวกนายไม่เคยคิดแม้แต่จะทำมัน Elite พวกนายควรจะขอบคุณสิ่งที่พวกเราทำ พวกนายคิดว่าพวกเราบูลลี่นาย แต่ว่าเปล่าเลย ตอนที่พวกนายมาที่นี่แล้วบอกว่าตัวเองยอดเยี่ยมที่สุด ไม่รู้สิ สัปดาห์หน้าในกรงเหล็ก พวกนายจะได้รู้ว่าพวกเราเก่งขึ้น พวกเราอันตรายขึ้นในทุกๆวัน นายจะได้เห็นม็อกซ์ลีย์ในรูปแบบใหม่อย่างที่นายไม่เคยเห็นมาก่อน และม็อกซ์ลีย์จะสร้างรอยแผลให้กับนาย ตัดภาพมาคู่สองนะครับ เซเรียเจอกับวิลโลไนติงเกล ตัวแมตช์โอเคนะครับ แต่ว่าไม่ได้เน้นไปที่การต่อสู้สักเท่าไหร่ มันเน้นไปที่ความปั่นป่วนของพวก Outcast ซะมากกว่านะครับ ทั้งรูบี้โซโฮ โทนี่สตอมที่จะมีช่วงเข้ามาป่วนอยู่เรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเล่าเรื่องที่ดีนะ ที่ทั้งกลุ่มเนี่ยจะมี character ในการโกงชาวบ้านไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้สนใจอะไรนะครับทำให้ถึงแม้ตัวแมตช์มันจะไม่ได้สนุกมาก แต่ว่าก็มีอะไรให้ดูตลอด ตอนจบนะครับเซเรียาใส่ Good Night กดนับ สาม เอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับ Outcast เนี่ยกระทืบวิลโลไนติงเกลต่อ ก่อนที่ชิดาจะเปิดตัวออกมานะครับทำตัวเหมือนจะเข้าร่วมกับ Outcast แต่ว่าสุดท้ายก็กระทืบ Outcast หนีไป ตัดภาพมาที่ House of Black นะครับ House of Black บอกว่า พวกเราจะทำการ Open House ให้ใครก็ได้เข้ามาท้าชิงแชมป์ แต่พวกเราจะไม่ทำตามกฎปกติ พวกเราจะสร้างกฎขึ้นมาเอง การแข่งขันจะไม่มีการจับเชือก จะนับ ยี่สิบ นอกเวที จะมี ดี คิว หรือไม่มี ดี คิว อันนี้ฉันให้พวกนายเลือก ใครที่อยากจะท้าชิงแชมป์ก้าวเข้ามาเลย ตัดภาพมาคู่สามนะครับ Trio Battle Royale ตัวแมตช์ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ทุกคน คือตัวแมตช์มันไม่ได้มีspot อะไรที่น่าสนใจเลยในแมตช์นะครับ คือมันไม่ได้มีช่วงที่ดูสนุกแบบชึบชับชึบชับสักเท่าไหร่นะนะครับ แถมช่วงท้ายเนี่ยพลังของ The Acclaimed ก็เก่งแบบไม่มีที่มาที่ไป ตอนจบ The Acclaimed เหวี่ยงคิปเซเบียนตกเวทีเอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่แซมมี่กาวาร่าถูกถามเรื่อง tag team วันนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะพูดอะไรเนี่ย เอ็ม เจ เอฟ เข้ามาในฉาก แซมมี่กาวาร่าบอกว่า หยุดเลย ฉันเห็นแล้ว สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยไม่มีใครในรถ นายทิ้งฉันไว้ คนเป็นเพื่อนกันน่ะเขาไม่ทำแบบนั้น เอ็ม เจ เอฟ บอกว่า
จริงๆแล้วฉันควรจะบอกนายตรงๆ แต่ฉันก็ไม่ได้บอกนาย สัปดาห์ที่แล้ว มันเครียดมาก และฉันก็เสียใจมากๆที่ทำให้นายผิดหวัง ฉันคงเป็นเพื่อนที่แย่มาก และนายควรจะมีเพื่อนที่ดีกว่านี้
แซมมี่กาวาร่าบอกว่าไม่เป็นไร ฉันไม่เคยสงสัยในตัวนายเลยเพื่อน พวกเราจะสู้กันในแมตช์ tag team ด้วยกัน และในคู่เอกใน Double or Nothing เนี่ยจะมีแค่ เอ็ม เจ เอฟ กับแซมมี่กาวาร่าเท่านั้น แต่ภาพมาที่ kenny omega นะครับ kenny omega บอกว่า เวลาที่นายเจอกับฉันบนเวทีเนี่ยไม่มีใครแตะต้องฉันได้ ถึงพวกเราจะสู้กันในกรงเหล็กแต่ฉันก็รู้จักนายดีกว่าใคร นายอาจจะทำให้ฉันเลือดออกได้นายอาจจะทำให้ตัวเองเลือดออกได้แต่เมื่อทุกอย่างจบลงม็อกซ์ลีย์นายจะไม่ใช่คนสุดท้ายที่ยืนอยู่ ทุกอย่างที่นายทำกับพวกเรามันกลายเป็นเรื่องส่วนตัวเจอกันสัปดาห์หน้า ตัดภาพมาคู่สี่นะครับวอลโลเจอกับนักมวยปล้ำผู้โชคร้าย วอลโลนะครับสามารถเอาชนะไปอย่างง่ายดาย หลังจบแมตช์นะครับวอลโลเนี่ยบอกว่าฉันสามารถสู้ได้ทั้งวันนั่นแหละฉันรู้ว่ามีคนที่รอที่จะมีเรื่องกับฉันอยู่เพราะฉะนั้นคริสเตียนฉัน Open Challenge ที เอ็น ที แชมเปี้ยนของฉันโผล่หน้าออกมาแล้วมาซัดกันเลยคริสเตียนเคจเปิดตัวออกมานะครับคริสเตียนบอกว่าวอลโล ฉันสามารถส่งเด็กของฉันเนี่ยไปกระทืบนายและเอาแชมป์มาได้ทันที แต่สิ่งนั้นเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าแมตช์ชิงแชมป์ไม่ได้เหมาะสมกับลูชาซอรัสแต่เหมาะสมกับฉันต่างหาก ตัดภาพมาคู่ห้านะครับริกกี้สตาร์คเจอกับจูอิสโรบินสัน ตัวแมตช์โอเคนะครับแต่มันมีความรู้สึกแปลกๆในบางช่วงเหมือนกับว่าทั้งสองคนเนี่ยใส่ท่ากันได้อย่างไม่เต็มที่สักเท่าไหร่นะครับหลังจากช่วงที่ ดี ดี ที ท่าดูผิดพลาดแปลกๆแล้วเนี่ยทั้งสองคนก็ดูค่อนข้างที่จะลังเลระหว่างแมตช์นะครับการใส่ท่าต่อๆไปมันก็เลยมีช่องว่างแปลกๆทุกคน คือเหมือนกับว่าใส่ท่าหนึ่งเสร็จแล้วก็จะหยุดนิ่งไปสักพักหนึ่งนะครับเหมือนกับว่านั่งนึกอยู่ว่าจะต้องใส่ท่าอะไรต่อแล้วก็ทุ่มแล้วก็ดูโล่งๆไปอีกสักพักหนึ่งแล้วถึงจะดำเนินช่วงต่อไปมันก็เลยดูว่ามีช่วงยืนงงๆให้เห็นอยู่เรื่อยๆตลอดทั้งแมตช์มาทำให้ dynamic ของแมตช์เนี่ย drop ลงไปนะครับตอนจบริกกี้สตาร์คใส่โรชัมโบกดนับสามเอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับเจไวเข้ามากระทืบริกกี้สตาร์ค ตัดภาพมาที่ เอ็ม เจ เอฟ เข้ามาปั่นหัวแจ็คแพรรี่นะครับว่าถ้าแจ็คแพรรี่ยอมแพ้เนี่ย เอ็ม เจ เอฟ จะให้เขาชิงแชมป์แบบเดียวกับที่แซมมี่กาวาร่าได้ชิงนะครับแต่ว่าแจ็คแพรรี่เนี่ยไม่เอาด้วย ตัดภาพมาคู่หกนะครับแซมมี่กาวาร่า เอ็ม เจ เอฟ เจอกับดาร์บี้อาเลนแล้วก็แจ็คแพรรี่ ตัวแมตช์โอเคนะครับเล่าเรื่องได้ดีในฝั่งของ เอ็ม เจ เอฟ คือในฝั่งของ เอ็ม เจ เอฟ เนี่ยมันมีการเล่าเรื่องที่ค่อนข้างครบนะครับทั้งในด้านของการร่วมมือกันในด้านของการอยากเอาชนะแล้วในด้านของการหักหลังกันซึ่งมันเป็นการเล่าเรื่องในตัวแมตช์ที่ออกมาดีมากๆนะครับถึงแม้การปล้ำมันจะไม่ได้ใส่ท่ากันดุเดือดนักแต่ก็ถือว่าดีตอนจบนะครับ เอ็ม เจ เอฟ กับแซมมี่กาวาร่าเนี่ยทะเลาะกันแล้วดาร์บี้อาเลนก็ใส่ Coffin Drop กดนับสามเอาชนะไป สรุปเหตุการณ์กันหน่อยนะครับเหตุการณ์แรกอดัมโคไปไล่ต่อยคริสเจริโก เหตุการณ์ที่สองนะครับชิดะกลับมากระทืบเอาแคส เหตุการณ์ที่สามนะครับคริสเตียนเคจออกมาท้าชิงแชมป์ ที เอ็น ที แชมเปี้ยนกับวอร์ดโล เหตุการณ์ที่สี่แมตช์ชิงแชมป์โลกใน Double or Nothing จะเปลี่ยนเป็นแบบสี่เส้า สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคนคู่แรกออเรนคาสซิดี้แบนดิโดโรดิกสตองอดัมโคเจอกับเจริโกแอปพลิเคชันโซไซตี้ ฝั่งของอดัมโคเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สองนะครับเซเรียเจอกับวิลโลไนติงเกลเซเรียเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สาม Trio Battle Royale นะครับ The Acclaimed เนี่ยเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ คู่ที่สี่นะครับวอลโลเจอกับนักมวยปล้ำผู้โชคร้ายวอลโลสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ห้าริกกี้สตาร์คเจอกับจูอิสโรบินสันนะครับริกกี้สตาร์คสามารถเอาชนะไปได้ และคู่ที่หกนะครับ เอ็ม เจ เอฟ แซมมี่กาวาร่าเจอกับดาร์บี้อาเลนแล้วก็แจ็คแพรรี่ดาร์บี้อาเลนกับแจ็คแพรรี่เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ในตัวแมตช์ของสัปดาห์นี้นะครับถือว่าออกมาค่อนข้างที่จะธรรมดาพอสมควรนะทุกคน แต่ว่าเอ่อแต่ละแมตช์เนี่ยมันเน้นไปที่การเล่าเรื่องมากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่าเรื่องผ่านแมตช์หรือว่าหลังจบแมตช์ซึ่งโอเคมันเป็นอะไรที่ที่ต่อเรื่องราวได้ค่อนข้างดีนะครับถึงแม้มันจะมีบางจุดที่ทำให้เรารู้สึกเอ๊ะเอ๊ะพอสมควร แต่โดยส่วนตัวก็ก็ถือว่าโอเคนะครับ ในด้านของ The Acclaimed ที่ชนะ Battle Royale เนี่ยผมมองว่า The Acclaimed มันมีพลัง buff มากเกินไปทุกคน คือในการปล้ำ Battle Royale คืนนี้นะครับเอ่อทาง The Acclaimed เนี่ยแทบจะไม่ได้มีซีนอะไรบนเวทีเลยนะครับคือแทบจะเรียกได้ว่าเป็นตัวประกอบอะแล้วก็โผล่มาในแมตช์ในช่วงท้ายเท่านั้น แล้วก็มีความเก่งกาจมากความสามารถขึ้นมาทันทีนะครับถึงแม้จะโดนลุมในช่วงท้ายก็ยังสามารถเอาชนะไปอย่างง่ายดาย ในมุมหนึ่งเรารู้สึกว่าโอเค กลุ่มนี้เนี่ยมันมีมูลค่าความชื่นชอบที่สูงนะครับ ดังนั้นก็จำเป็นที่จะต้องมีพื้นที่ในระดับสูงให้เข้าใจได้แหละนะครับ แต่เราก็รู้สึกว่า บางครั้งการปล้ำของ The Acclaimed เนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้น่าประทับใจขนาดนั้นนะครับ สิ่งที่ดีก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เท่านั้นเอง ส่วนในด้านของคู่เอกนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าฝั่งของ เอ็ม เจ เอฟ เนี่ยสามารถเล่าเรื่องผ่านแมตช์ได้ดีมากๆ แต่ในด้านของ Darby Allin กับ Jack Perry นะครับ การเล่าเรื่องมันไม่ชัดเจนเท่าไหร่ทุกคน ทั้งที่มันเป็นการบิวกันมาตั้งแต่ก่อนเริ่มแมตช์คือก่อนเปิดตัวมันมีการบิวเรื่องของความไม่ไว้ใจกันนะครับ แต่ว่าพอขึ้นมาปล้ำจริงๆเนี่ย การเล่าเรื่องในแมตช์มันไม่ได้มีความต่อเนื่องกันเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ดาร์บี้อเลนควรที่จะไม่ไว้ใจแจ็คแพรรี่เนื่องจากคุยลับหลังกับ เอ็ม เจ เอฟ นะครับ แต่ว่าบนเวทีเนี่ยทั้งสองคนแทบจะไม่ได้ทะเลาะกันเลย ไม่แม้แต่จะระวังหลังของตัวเอง เราก็เลยรู้สึกว่า เออ เนื้อเรื่องที่บิวมาก่อนที่จะเปิดตัวเนี่ยมันขาดช่วงไปสักนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าในฝั่งของ เอ็ม เจ เอฟ เนี่ยคือคือการเล่าเรื่องมันมันมันดีอะนึกออกไหมมันมีการเล่าเรื่องเป็นหลักว่าแบบมีการหักหลังกัน มีการร่วมมือกันนะครับ แต่ว่าการเล่าเรื่องของฝั่งดาร์บี้เนี่ยมันควรที่จะเป็นการไม่ไว้ใจกัน แบบว่าเฮ้ยมึงจะหักหลังกูหรือเปล่า tag เข้ามาแล้วแบบเอ้ยยังไงมึงจะ tag ไหมหรือว่ามึงไม่ต้อง tag กูสู้เองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันมีแค่ ช่วงสุดท้ายนิดเดียวที่ดาร์บี้เลนใส่ Coffin Drop ออกมาเกือบจะโดนแจ็คแพรรี่แค่นั้นนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ระหว่างที่เล่ามาตลอดทั้งแมตช์ระหว่างที่สู้กันมาเนี่ยไม่ได้มีอะไร นำเสนอในเรื่องนี้เลยนะครับ ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องนะ ในด้านของอดัมโคนะครับก็ถือว่าชัดเจนขึ้นเรื่อยๆสำหรับการมาไล่อัดกัน ก็ถือว่าเป็นเนื้อเรื่องที่โอเคแหละนะครับเอ่อทำร้ายเมียแล้วผัวโกรธแต่ว่า สิ่งที่ผมขัดใจ ในสัปดาห์นี้นะครับก็คือตอนที่บริตเบเกอร์เนี่ยเข้ามาตบหน้าเจริโก้แล้วเจริโก้ก็ลงไปนั่งจ่อยๆแบบงงๆอ่ะนึกออกไหม คือพอเราเห็นเจริโก้โดนผู้หญิงตบฉีกเสื้อทิ้งแล้วเราก็แบบเฮ้ย นี่คริสเจริโก้นะเว้ยนี่คือแชมป์โลกนะเว้ยนี่นี่คือตำนานนักมวยปล้ำ แล้วแบบถามจริง นายต่อยกับผู้ชายมาแทบตายเจอผู้หญิงตบทีเดียวหงอยเป็นหมาเราก็เลยรู้สึกแปลกๆกับช็อตนี้นะครับจะบอกว่าเออบริตเบเกอร์เป็นนักมวยปล้ำไงการตบมันก็เลยแรงเจริโก้มันก็เลยทนไม่ค่อยไหวอะไรเงี้ยแต่ว่าเจริโก้ก็คือตำนานนักมวยปล้ำคนหนึ่งอะนึกออกไหมปล้ำมาเป็นยี่สิบปีแล้วเราคิดว่าความแข็งแกร่งมันก็คงไม่แพ้กันนะครับแต่ว่าการโดนตบหน้าทีเดียวแล้วไปนั่งจุมปุกทำตัวอะไรไม่ถูกเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันแปลกๆนะครับ ส่วนในด้านของชิดะ อันนี้เราก็โอเคกับการที่เขาพยายามบิวนะคือตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นการจับกลุ่มกันระหว่างชิดะใช่ไหมครับเซเรยาโทนี่สตอมสามคนนี้จะอยู่ด้วยกันช่วงหนึ่งจนช่วงหลังเนี่ยก็ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับพอกลับมาก็เหมือนว่าจะกลับมารวมกลุ่มแต่ว่าสุดท้ายก็แยกออกมาจนได้นะครับเรามองว่า ตอนนี้เนี่ยมันยังมันยังดูแปลกๆสำหรับ Outcast นะครับคือทิศทางมันยังดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่มันยังสรุปไม่ได้ว่าศัตรูของของ Outcast เนี่ยมันคือใครกันแน่นะครับ เราเรารู้สึกว่า มันอาจจะ book ยากนะครับสำหรับสำหรับ Outcast เพราะว่าเอ่อคนหลักๆที่ตีกับ Outcast ก็จะมี Britt Baker กับ Jimmy Hayter ใช่ไหมครับแต่ว่า Jimmy Hayter เนี่ยดันเป็นแชมป์โลกฝั่งหญิงอยู่ นะครับจะมารวมกลุ่มกันแล้วก็มาสู้กันแบบนี้เนี่ยมันก็จะเสีย spot ใน Double or Nothing นึกออกไหมมันก็จะกลายเป็นว่าถ้า Jimmy Hayter มาเป็นแบบ tag team หกคนเจอกับ The Outcast มันก็จะไม่มีแมตช์ชิงแชมป์โลกหญิงอะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่า ถ้าจะดึง Jimmy Hayter ออกไปแล้วหาคนอื่นมาเข้ากลุ่มมันก็ยังหาคนมาลงได้ไม่พอดีอยู่ดีนะครับแรกๆเลยเนี่ยคนที่มาตีกับ The Outcast ก็จะมี Britt Baker Jimmy Hayter ใช่ไหมครับแล้วก็จะมี Skye Blue โผล่มาสักพักหนึ่งก็เป็น Willow Nightingale สักพักหนึ่งก็เป็น Riho และตอนนี้ก็เป็นชิดะนะครับแต่คือตัวหลักๆเนี่ยมันมีแค่ Britt Baker กับ Jimmy Hayter นะไอไอคนที่เหลือเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับคือผมไม่แน่ใจว่าเขารอชิดะจัดการเรื่องวีซ่าให้เสร็จก่อนหรือเปล่าแล้วค่อยมาเดิน story นี้ต่อนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ชิดะหายไปเนี่ยก็คือกลับไปทำพาสปอร์ตใหม่นะครับจัดการเรื่องวีซ่าใหม่ก่อนที่จะกลับมาที่อเมริกาอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็นั่นแหละครับทุกคนเรารู้สึกว่า Outcast เนี่ยมันยังมีทางเดินที่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่เพราะว่า หลังจากที่เปิดตัวแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรเลยครับปล้ำไปวันๆออกมาลอบทำร้ายคนนั้นคนนี้ตอนแรกที่จัดการกับอดัมโคใช่ไหมครับขึ้นมาร่วมมือกับ เจ เอ เอส กระทืบ Britt Baker เราก็นึกว่าจะมีอะไรมากขึ้นแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรทุกอย่างมันก็จางหายไปในสัปดาห์นั้นซึ่งเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างน่าเสียดายนะครับเพราะว่าถ้าถ้าผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะเอ่อกลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มแรกกลุ่มนักมวยปล้ำหญิงกลุ่มแรกแบบจริงๆจังๆอ่ะที่แบบมีการตั้งชื่อกลุ่มมีธีมของกลุ่มอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่แค่เอานักมวยปล้ำมารวมกันเฉยๆมันกลายเป็นกลุ่มแรกๆที่แบบออกมาอย่างอย่าง เป็นเป็น faction จริงๆอ่ะนึกออกใช่ไหมครับแต่ว่าพอทิศทางมันไม่ชัดเจนอ่ะมันก็จะดูแปลกๆส่วนในด้านของแชมป์ ที เอ็น ที นะครับอันนี้ต้องบอกว่าผมดีใจเลยที่คนออกมาโปรโมทว่าจะชิงแชมป์เนี่ยคือคริสเตียนนะครับเราจะได้เห็นการชิงแชมป์ที่หลากหลายมากขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะพูดอยู่บ่อยๆนะครับว่า ที เอ็น ที Champion เนี่ยมันวนอยู่กับนักมวยปล้ำตัวใหญ่ๆเท่านั้นซึ่ง ตอนแรกที่มันออกมาเนี่ยเราก็คิดว่าเอ่อลูชาซอรัสนะครับจะเป็นคนที่ออกมาได้ชิงซึ่งลูชาซอรัสก็เป็นนักมวยปล้ำตัวใหญ่อยู่ดีนะครับเราก็คงคิดว่าเออมันก็คงวนๆเวียนๆอยู่กับพวกนักมวยปล้ำตัวใหญ่ๆแหละแต่พอเราเห็นคริสเตียนออกมาท้าชิงแชมป์เราก็รู้สึกว่าเอออันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะเราก็รู้สึกว่าเออการเจอกับวอร์ดโลกของคริสเตียนเนี่ยก็ไม่ได้น่าเกลียดเท่าไหร่แต่ถ้าถามผมผมคิดว่าคริสเตียนไม่น่าจะได้ถือแชมป์นะครับคิดว่ายังไงก็ก็ไม่น่าจะชนะเพราะเรารู้สึกว่าตอนนี้เนี่ย aew มีแชมป์ที่ป้องกันเป็นหลักอยู่แล้วนั่นก็คือแชมป์เอ่อ International Champion ใช่ไหมครับเอ่อ Orange Cassidy เนี่ยออกมาป้องกันแชมป์แทบจะทุกสัปดาห์เลยดังนั้นเนี่ย ที เอ็น ที Champion ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องป้องกันแชมป์บ่อยนักนะครับเป็น story เล็กๆสั้นๆในแต่ละสัปดาห์ไปก่อน ส่วนในด้านของแชมป์โลกนะครับเอ่ออันนี้ต้องบอกว่าผมค่อนข้างชอบการบิวเรื่องราวของเขานะซึ่งมันตรงกับที่ผมเคยหวังไว้ก่อนหน้านี้นะครับผมเคยบอกว่าเออเนี่ยอยากให้พวกนี้มาเจอกันแบบหนึ่งต่อหนึ่งก่อนเพื่อความสนุกสนานเร้าใจแล้วก็เอาให้พวกนี้เนี่ยมาจับเจอกันแบบ tag team แล้วค่อยมาเจอกันแบบสี่เส้าตอนสุดท้ายซึ่ง aew ก็ทำครบเลยนะครับทั้งทัวร์นาเมนต์แบบหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะสัปดาห์นี้มา tag team แล้วก็ไปเจอกันแบบปล้ำสี่เส้าใน Double or Nothing ในด้านของการ booking เนี่ยผมรู้สึกว่าเอ้ยนี่มันยอดเยี่ยมมากมันทำให้เราเห็นได้แบบครบรสสุดๆนะครับถึงแม้แมตช์มันจะไม่ได้มันแบบหัวเด็ดตีนขาดขนาดนั้นก็เถอะ แต่เรื่องที่ผมชอบที่สุดสำหรับ เอ่อเนื้อเรื่องของของสี่เสาหลักนะครับก็คือการจับมือกันของแซมมี่กาวาร่าแล้วก็ เอ็ม เจ เอฟ เว้ยทุกคน เหตุผลก็เพราะว่า ไอ้สองคนเนี้ยนะครับเขารู้เขารู้ว่าคนดูรู้ว่ายังไงมึงก็จะต้องหักหลังกัน นึกออกไหมเขารู้อยู่แล้วว่าแบบเออเนี่ยเดี๋ยวกูจะหักหลังกันคนดูก็รู้อยู่แล้วมันมีความคิดเดียวกันเพราะงั้นเขาก็เลยไม่ทำให้มันเป็นการหักหลังแบบหักมุมทุกคน เขาฉีกเวออกไปเลยครับฉีกเวไปเป็นเวตลกไปเลยกลายเป็นเพื่อนกันแบบเกรียนๆนึกออกไหมคนดูรู้ว่าแบบเออเดี๋ยวมึงต้องหักหลังกันแน่ๆแหละแต่ว่าจะหักหลังกันตอนไหนเท่านั้นเองแล้วการนำเสนอของเขาเนี่ยมันก็เป็นการนำเสนอแปลกๆที่ที่ทุกคนเห็นแล้วก็จะจะหัวเราะเนอะไหมเห็นแล้วก็แบบจะตลกว่าแบบเออตอนคนนี้แม่งตลกดีว่ะทำอะไรแปลกๆดีนะครับทั้งการแบบว่าบอกว่ารถเต็มทั้งทั้งที่รถว่างการเล่นฉากดราม่ากันการจูบหน้าผากการกอดการยิ้มกันแบบสดใสอะไรเงี้ยนะครับมัน มันฉีกออกไป มันตลกและมันต่างไปจากที่เราคิดนะครับ เขาไม่พยายามดึงดันว่าแบบ เราจะเชื่อใจกันอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะหักหลังกันแบบคนดูตกกระจายไม่เลยเขาฉีกเวไปแบบเฮ้ยมึงเป็นเพื่อนกูใช่ไหมมาเรากอดกันแสดงความรักกันดีกว่าเราชอบไอเดียแบบนี้เพราะเรารู้สึกว่า มันมันฉีกออกไปจากเวเดิมๆแล้วก็มันทำให้ให้เราได้มีอะไรดูมากขึ้นนะครับผม เอ่อ แล้วก็ใน Double or Nothing ผมคิดว่าแมตช์เนี้ยน่าจะสนุกแน่นอนนะครับสำหรับการชิงแชมป์โลกแบบสี่เส้าก็นั่นแหละฮะก็ต้องติดตามกันใน Double or Nothing อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ Dynamite ก็ประมาณนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ